สวัสดีครับผม วันนี้ก็ออกมาเดินป่านะครับ มาหาเมนูครับ หา มาหาอีหลอกนะครับเนาะ บางคนก็เอื้อน กระบุกปลาครับพูนครับทีมงานไปแล้วคุณ พูนครับ ทีมงานพานเอ่อพานสีเขียวครับ ครับผม ไปแล้วครับ สองพานครับ พานป้อมพานยุงครับ ผมพานนก พานหาไก่กระบุกปลาครับ เอาไปเอาไปทำเมนู รอติดตามนะครับผม แค่นี้ก็นะครับเนาะ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับ ได้วัตถุดิบแล้วครับ เอามาโชว์ด้วย มาโชว์ด้วยเป็นตรงไหนถ้าเขาไปหู เนี่ยครับนี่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  เห็นไหมที่ครับ เป็นกระบุกปลานะครับเนาะ